นายมณฑล เทศนิติกุล อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สามสิบสอง ถนนนครสวรรค์ ตำบลตลาด
มือครูที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
อำเภอเมืองมหาสารคามจังหวัดมหาสารคาม เกิดเมื่อวันที่เจ็ด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
ดวงได้เปล่งประกาย
ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเก้า ปี ประวัติด้านการศึกษา
ดาวด้วยมือของใคร
ระดับประกาศนียบัตรชั้นสูง
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
ปกส วิชาเอกสังคมศึกษา
โดย
จากมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน
ระดับการศึกษาบัณฑิต กสบ
เพียงดาวพบโคจรวิถี
วิชาเอกสังคมศึกษา
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร บรรจุเข้ารับราชีการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ก็ม แรงให้ฝันปั้นดิน
ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านคำลอดพื้น สปอ.บ้านม่วงสพจ.
ดาวดวงที่สุขใส
สกลนคร
ทุ่มเทกายและใจ
ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู
ด้วยแรงแห่งรัก
วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
มหาสารคามเขตสอง
ความรัก
สมรสกับนางอุทัยวรรณเทศนิติกุล
ที่ครูเป็นผู้สร้าง
มีบุตรธิดาจำนวนสองคน
ร้อยใจ
หนึ่ง นายเทพธนาสรเทศนิติกุล
รวมความรักมากราบ
สอง นางสาวรัตนากรเทศนิติกุล
เป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลั มาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
นางสาวรจนีเสนามาศหัวหน้าสายชั้นป สอง ขอเป็นตัวแทนคณะครูทุกท่าน กล่าวความรู้สึก ต่อคุณครูมณฑลเทศนิติกุลหรือพี่ตงของเรานะคะ หลังจากที่ได้ทราบข่าวท่านขอพักราชการก่อนเกษียณ พวกเราน้องๆก็รู้สึกใจหาย เมื่อท่านได้ตัดสินใจแล้ว ก็ขอให้พี่ ได้พักผ่อนกับครอบครัวที่อบอุ่นของพี่ ฝากบอกพี่ว่า พี่ไปแล้ว อย่าไปรับ กลับมาเยี่ยมโรงเรียนและน้องๆที่โรงเรียนบ้าง พวกเรา จะคิดถึงพี่ ขอบคุณค่ะ
ที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์